เอาเจ็ดครับ เจ็ด
พี่เกดคะ อันนี้มันคือยาอะไร
มาซะดึกเลยค่ะ
วันนี้มาเป็นวันแรก
วันแรกเลยค่ะ มาวันแรกก็ดึกเลยค่ะ แล้วก็มาสุดท้ายเลยค่ะ ดูสิ
พี่เกดอย่าทำนะ
มันร้ายแค่ไหนค่ะ เกดลงลิฟต์ไปนะคะ เกดต้องขอให้ตำรวจกดลิฟต์ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะตบมันเลยค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ มันใส่ความเกดนะคะ
พี่เกดทำอย่างนี้กับนาน่าได้ยังไงคะ ไม่งั้นนาน่าจะไปฟ้องพี่นักข่าวค่ะ
คุณทศ คุณทศ
สอนชื่อสอนชื่อสอน
อ้าวคุณทศป่ะ สอน
ต้องกลับบ้าน